สวัสดีครับกับผม สิบเอกพงษ์ปรีดาปัญญขันธ์ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเหมืองแดงใต้หมู่ที่หนึ่งตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย ดำเนินการน้อมนำแนวพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านเหมืองแดงใต้ของเฮา โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของ พระองค์ท่าน ดำเนินการปลูกผักสวนครัว ทุกครัวเรือน ซึ่งในวันนี้กระผมจะขอนำเสนอ ครัวเรือนของนายอินแหลง ธรรมแสน ซึ่งเป็นแบบอย่างของครัวเรือน ที่มีการปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพร โดย ให้เป็นตัวแทนของครัวเรือน ได้บอกเล่าประสบการณ์การเพาะปลูก ผักสวนครัว เชิญครับ
สวัสดีครับ กับผมนายอินแหลงธรรมแสน สำหรับการ ปลูกผักสวนครัวครัวเรือนที่เราได้เข้าร่วมกิจกรรม ด้วยการนำผักสวนครัว พืชสมุนไพรในท้องถิ่นที่หาง่าย ดูแลง่าย ที่นำมาบริโภคเป็นประจำ มาปลูกได้แก่ มีต้นหอมแป้นเนาะที่ไว้ปลูกอย่างนั้นแล้วก็ผักละ ครับ ผักกาดให้ให้ขี้นกผักกูดครับ ผักกูดปลูกเป็นปลอดสารพิษที่ ต้นมะลิไม้ไว้กับลาบนะครับเนาะ ลาบผักกาดโหระพา มีหมดนะครับเนาะพริกแดงพริกขี้หนูครับไว้เพื่อแจกปีแจกน่องกันกินเลยก็ขายพ่อง บะกล้วยเตดก็ออกหน่วยแล้วครับ เตด ต้นบางไห้นะครับแจกขี้ควายอะไรก็แจกปีแจกน่องกินไปจะมาเข้าบ้านนี่ก็มาเด็ดไม่อย่างกินแจกกันกินครับ นี่ก็ผลไม้ผลมันก็มีอยู่นี่นี่ต้นลองกองนะครับไม่ใช่ก็ต้นเงาะครับในนี่ทุเรียนเตียนเหล่าไก่เนี่ยนี่ขนุนครับ ต้นมังคุดมีนี่สองต้น แล้วทุเรียนอยู่หลังนะครับ อย่างขี้ไก่นี่นะผมมาใส่ยันขี้ไก่นี่ มาคลุกกับหญ้ากับใบไม้ที่กวาดก็กวาดก็เอาไป ใส่แล้วก็เซ็ตแล้วก็เอาไปผสมกับไปแปลงปุ๋ยหมักบ่อปุ๋ยหมักอยู่ข้างหลังบ้านครับเสร็จแล้วก็เอามาใส่ผักใส่อย่างเขา ปลูกผักไม่ใช่ปุ๋ยเคมีครับใส่ เป็นนั้นสารเกษตรปลอดสารพิษหมดแล้วครับต้นเงาะนะครับเนาะนี่ต้น เลยมาก็ มีมะม่วงเนาะ มะกล้วยกานะครับเนาะฝักยาว พริกแดง บะไฮครับเนี่ยบะไฮนี่ กินได้หมดปลอดสารพิษครับเนี่ยเด็ดแล้วก็กินได้แล้วครับเนี่ยมียุคมียาใช้อย่างหน่อยครับกินได้ กินได้ครับกินกินได้เลยครับ มียาครับปุ๋ยมั้งมีบ่อนี่ใกล้ได้ละ เศษใบไม้ใบตอกิ่งไม้ก็เขาตัดไม้ตัดอย่างใบไม้กวาดหญ้า เอามาลงนี่ เนาะขุดไปใส่อันผักเนาะ นี่บ่อใหม่ครับ เพียวยาเพียวอย่างมาใส่ไว้ กำลังก็จะเป็นปุ๋ยหมักอย่างนั้น แต่ก่อนนี่ก่อนจะปล่อยปุ๋ยหมักนี่บ่อนี้เลี้ยงกบนะครับเนาะนี่ก็เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงใหญ่แล้วซ้ำได้ขายตัวใหญ่แต้มไม่ไปซื้อ ได้ขายก็เลยเอาแจกปีแจกนอกกินมันก็เลยมาแต่งปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมัก ไปทำผักขายอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันได้ซื้ออาหารมันเนาะ เนี่ย เนี่ยครับแบบเนี้ยเนี่ยตาม ปกติเป็นวันๆไปมันหายงอมหายงั้นนะ
ขอขอบคุณ ที่ได้ติดตามคลิปที่นำเสนอครัวเรือนต้นแบบปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารบ้านเหมืองแดงใต้ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ